ครับ พบกับ wangkham family ครับ วันนี้มาเจอ โอ้โห นะครับ ทีมงานแข็งแกร่งในการทำอาหารว่างให้กับลูกๆ นะครับ ทางวันนี้ ไปเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันเป็นหยังครับ รับรองว่ามีคนอยากกินนำผมแน่นอนครับ ผมก็มากับอ้ายชายผมนะครับ สองคนหล่อที่สุดแล้วครับในจักรวาลนี้ <laughs> ครับ ผอ. เจอกับ ผอ. ครับ ไม่ได้กลัวหล่อครับสองคนนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่ามื้อนี้ไทเฮามาให้กำลังใจเพิ่นหยังครับผม ครับผม
มาดูดาวกันเด้อครับ
ครับ มาดูดาว อยู่ไสอ้าย อยู่ไส จุดมื้อนี้อยู่ไสดูดาว
อยู่โรงเรียนชุมชนหนองไฟเจริญศิลป์
เจริญศิลป์ครับ สปป. สกลนครเขต 1 ไอ้น้อง สุดยอดครับ มื้อนี้มีกิจกรรมดีๆ ครับ ครับ ผอ. นี่เข้มแข็งครับ อยู่นำเด็กน้อยจนมืดจนค่ำ บ่เมือนอนพี้อีก ข้าวจี่ไว้
ยังไม่อาบน้ำ
ข้าวจี่บ่ครับผม ข้าวจี่ทาไข่พี่น้อง แซ่บๆ ครับ ของเฮามัน ผอ. ลูกทุ่งครับ มีหยังก็กินนำเพิ่น แซ่บอย่างเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งครับวิธีการเฮ็ดข้าวจี่
ฮ้อนเด้อค่ะ ฮ้อน
จี่ของเฮาก็คือเอาเข้าไป โอ้ย เอามา วิธีการเฮ็ดข้าวจี่เฮาคือนึ่งข้าวให้มันสุก ใส่มันบ่พี่ ใส่กะทิ ใส่หยังบ่
ค่ะ ใส่กะทิ
โอ้ มูนใส่กะทิ แล้วก็มาปั้นแบนๆ อย่างนี้นะครับ ตัวนั้นคือบ่ใส่แม่นบ่เอ่ย ตัวนั้น
ค่ะ ตัวนี้บ่ได้ใส่
เออ แนะนำอ้าย เอ่ย แนะนำแหน่ สูตรนี้ สูตรนี้คือเป็นสูตรของดงมะไฟโดยเฉพาะ
อันนี้สูตรโบราณด้วยเลยค่ะ
โบราณนะครับเนาะ แต่ว่าคนเพิ่นสมัยใหม่อยู่เด้ คนเพิ่นบ่ได้โบราณ
โรยเกลือ
เออ โรยเกลือ แซ่บขนาดเลยพี่น้อง เสร็จแล้วก็เอาไปย่างที่เตาเนาะ
ค่ะ เอาไปย่าง
โอ้ คักขนาดเลยพี่น้อง
เบิ่งคนย่าง เบิ่งคนย่าง
ครับ เบิ่งคนย่าง นั่น เอื้อยลาวก็งามขนาดได้ ผู้เดียวลาวย่างได้อะ
โอ้ย
นะครับ มื้อนี้
มือหน้าดำอยู่
เฮ็ดอาหารมาตั้งแต่เช้ามื้อนี้ลาวว่า เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
ไม่หรอกค่ะ
ไม่เมื่อยเพื่อลูกๆ นะครับเนาะ ลูกๆ เด็กๆ เฮา อ๋อ เบิ่งข้าวจี่คักขนาดนั้นน้อง สุดยอดเลย
ก็ได้ที่ค่ะ
ฮะ
เมื่อยอยู่ค่ะ ย่างมื้อนี้ 10 กิโล
บ่ ไข่นี่ก็ตีมาประมาณจักฟองนี่ ประมาณ 50 ฟองบ่ได้นี่ครับผม
60
60 ฟอง
60 70 75
75 โอ้ย ผมเดาเกือบถืกครับพี่น้อง
จ้ะ
โบราณคือใส่แต่เกลือพี่น้อง เกลือก็ต้องเป็นเกลือขี้ทานะครับ หรือว่าเกลือกะท้อบ้านกุลคำ วานรนิวาส มันสิแซ่บเนาะ
ค่ะ
โอ้ อันนี้ข้าวเหนียวมูน แต่ว่าไฮไลท์ของเฮามื้อนี้ก็คือนี่ครับผม มันหยังครับเนี่ย มันหยัง มันแกวหรือมันเทศภาษากลางเนาะ หรือมันสีส้ม มันญี่ปุ่น
อันนี้มันญี่ปุ่นค่ะ มันญี่ปุ่น มาแซมแรม
ญี่ปุ่นมันสิหวานครับ
อันนี้จะน่าจะสุก
ตัวใดสุก ตัวใดสุก ให้ท่าน ผอ. เจ๊กสาธิตวิธีการกินมันนะ
พี่บอกพี่ อันตัวกลางๆ บ่สุกบ่
ตัวใด ตัวใด
มันตัวใหญ่
ยังบ่ทันสุกเนาะ โอ้ นี่ครับ สำหรับพี่น้องชาวต่างประเทศ ต่างประเทศละ พี่น้องไทยลาวนะครับ ก็สิเคยกินนะครับ แต่พี่น้องที่อยู่อเมริกา สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น
เป็นอะไรสุกหรือยัง
นะครับ ก็ดนๆ สิได้กินเนาะ สวิตเซอร์แลนด์อาจสิบ่มีเนาะครับพี่น้องเนาะ เยอรมันก็สิหายาก ต้องมาที่ดงมะไฟครับพี่น้อง ได้กินแน่นอนเลยนะ เดี๋ยวอ้ายชายผมสิสาธิตการกิน อันดับแรกคือปอกบ่อ้าย ปอก โอ้ ฮ้อน อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์นะครับ ฮ้อนอีหลี นั่นครับ ต้องปอก โอ้ เหลืองอุยๆ เลยหน่อยเนาะ อ๋อ คักขนาดเลยครับผม มาเด้อเนาะพี่น้องจากต่างประเทศทั่วมุมโลกครับ ถ้ามาดงมะไฟรับรองได้กินแน่นอน ผอ. เพิ่นใจดี
หิวมื้อแลงคืนนี้ล่ะ
คืนนี้ล่ะ เอานี่แหละเนาะ ให้มันกินเนาะ โอ้โห อ้ายชายผู้อีกคนหนึ่งกำลังหมากหยังกันนะ ข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ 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 เบิ่งลาวใหญ่ยาวอยู่ ลาวกินข้าวจี่ครับแต่น้อยมา ครับผม <laughs> ใหญ่ย้อนข้าวจี่ <laughs> โอ้ คัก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  ส่วนอ้ายชายผม เป่าได้ไหนมันสิลวกปากเลย เป่าได้จังหน่อย
เอาตัวนี้ด้วย
เอาคลิปนี้ก็เบิ่งจักล้านวิวเด้อครับเด้อ คลิปนี้เด้อ ล้านวิวเด้อ ผมอุตส่าห์เอาผู้หลักผู้ใหญ่ผมมาออกเลย
เพราะว่าตรงนั้นมีออเดอร์อยากกิน
โอ้ย นี่คักพี่น้องเอ้ย มีทั้งสีส้ม สีเหลือง สีขาว สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อครับ กินมันนี่ดีอย่างเดียวครับ บ่ต้องจ้ำแจ่วเลยครับพี่น้อง ปอกแล้วกินโลด บ่เปลืองแจ่วครับผม นี่มันญี่ปุ่นครับนี่ มาจากเมืองฮอกไกโดครับ เนี่ยมูล
จ้า จ้า
ครับผม ไอ้เนี่ยมูลนี่ผมบ่อยากได้ปานใด กันที่ดินมูลมั่งนี่อยากได้อยู่ <laughs> มุกเปิ้น
ค่ะ
สุกแล้ว สุกแล้ว ขอบคุณครับ
จ้า
เดี๋ยวผมสิกินเบิดวันนี้ก่อน ขอบคุณหลายๆ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ จังใดก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม wangkham family นะครับ ช่องของเฮานี่บ่มีคอนเทนต์หยังหลักครับ พ้อหยังก็ถ่ายครับผม <laughs> สุดยอดครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ กินข้าวจี่เบิ่งก่อนเด้อ โอ้ย หอม โอเคครับพี่น้อง